โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่สวนสนุกป๊อกกี้ครับ
สวนสนุกป๊อกกี้ยินดีต้อนรับมาค่ะ
ยินดี
ลูกค้าคนแรก
ยินโอ้ยขอโทษ
ต้อนรับคุณลูกค้าคนแรก
โอเค
อ้าวลง
โอเคครับ โอเคครับ
นะรอก่อนอ้าวคุณลูกค้าคนนี้ออกไปเลย
ออกไปออกไป
คุณลูกค้าออกไปเลย
คุณลูกค้าครับ
Mia ค่ะคุณลูกค้าค่ะ
เชิญครับ นี่ Are you ready?
โอเค
โอเค
จับไว้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก่อนจะเล่นนะ ขอผมเช็คคิ้วก่อนครับ
อาจจะดึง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 
โอเคคิ้วได้ครับ
ดึงดึง
โอเค
อ้าว
ไป
โอ้ รุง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 
โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอาขึ้น fast speed หน่อยสิขึ้นช้าเหลือเกินไปแล้วนะ
โอ้ โอ้ โอ้
จะลงไปแล้วนะ พอแล้วเดี๋ยวข้าวมื้อเที่ยงจะออกมาหมดสนุกไหมคะสนุกตายแล้ว
ชอบไหมครับ คุณ
นี่ขนาดแค่ตัวแถมนะเนี่ยช่วยกดเอาลูกออกก่อนวันนี้สวนสนุกป๊อกกี้ปิดแล้วค่ะปิด เลยปิดกิจการแล้วเฮ้ย แต่ดีนะถ้ามันไม่ปลอดภัยเราก็จะไม่กล้าเล่นแบบนี้นึกออกปะ
โอ้โห ริวอร่อยจังเลย
ไอตัวคาร์ซีทอันเนี้ยเขาอะใช้ตอนเด็กตอนแบบใช้ได้ถึง1 ขวบแต่ตอนเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วเราก็เลยเอาแบบมาเล่นสนุกสนุกแบบนี้มีก้าชอบไหมครับเล่นแบบนี้สนุกไหมครับ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆทั้งสิ้นไม่กำลังแนะนำอยู่ว่าสำหรับคนที่แบบว่ากำลังหาคาร์ซีทสำหรับลูกๆไงเพราะอันเนี้ยเขาไม่ได้ใช้แล้วมันได้แค่ถึง1 ขวบนี่
อ๋อใช่ใช่เพราะเขาโตไปแล้ว
น่าจะ2 ขวบกันแล้ว อันนี้เป็นตัวแถมที่เราได้มาเดี๋ยวมาเปิดให้ดูตัวที่ใช้ปัจจุบันพ่อมาช่วยขนหน่อยสิ
อ๋อครับครับ
มีย่ามาดูนี่แล้วโอ้ ว้าวดูสิ ว้าวอ่ะจุ๊บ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  ว้าวยังไงทำให้มันไม่ดูสิ ว้าว มีก้ามาดูอันนี้อันนู้นเดี๋ยวค่อยเปิดมาแกะอันนี้ดีกว่านี่ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเพราะว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำจากเกาหลีนี่ ยี่ห้อโฮเลต รุ่นที่เราเอามาให้ดูอ่ะคือรุ่น Y6 Pro นะคะคืออย่างที่บอกว่าตอนนี้ลูกๆเริ่มโตแล้วอ่ะเราเลือกรุ่นนี้เพราะว่าเป็นรุ่นที่เขาใช้ได้ตั้งแต่1ขวบจนถึง12ขวบเลยนั่งให้ดูหน่อยดิ
ครับ อันนี้
โอ้โห
โอเค
อันนี้เพิ่งได้มาเรายังไม่ได้ปรับ
โอเค
แต่เห็นไหมมันโอบดี แล้วก็เวลาเขานอนอ่ะ คอเขาก็จะไม่งอกแงก เพราะว่าเด็กๆสองคนนี้ชอบนอนทีถ้าแบบว่าไม่มีตัวที่ support คอตรงเนี้ย ก็จะแบบคองอกคอแงกได้ เข็มขัดเขาเนี่ยรัด5ทิศทาง เพราะฉะนั้น
โอ้ยเหมือนรถแข่งไงนะแบบว่า 5จุดอะ5จุด
ปลอดภัยแน่นอนใช่ ใช่ เขาก็รับประกันด้วย 5 ปีนะจ๊ะ
ได้ เมียลองนั่งอีกทีได้ไหมคะ
นั่งได้ใช่ไหมคะมานั่งให้ดูอีกทีนึงสิคะ
ได้มา เดี๋ยวมาลองนั่งทีสิคะ
นี่จะบอกว่าตัวคาร์ซีทเนี่ยเขาผ่านงานวิจัยแล้วก็พัฒนา ผ่านการชนจริงแบบรุนแรงมากกว่า100 ครั้ง ก็คือเขาเอาไป test มาแล้ว ลองเอารถชนอย่างตั้ม เป็น100 ครั้ง แล้วก็ดูใช่มีชนตั้มไงคะ
เอานี้ไหมคะเอานี้ไหมคะอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนค่ะนั่งก่อน
ตั้ม ใช่ นั่งเลยใช่เขาลองนะ
นั่งเข้าไปเลยนั่งเข้าไปเลยปุ๊บลอง
เอาไปชนดู ตั้ม
โอเคนั่งก่อนนะนั่งก่อนนะ สบายไหมคะ
นี่
สบายไหมคะ
สบายเขาบอกว่า
ดีไหมคะ โอ
มีย่าว่าดี โอ้ตายแล้วเขาการันตีจากสถาบันระดับโลกนะคุณแล้วก็อย่างที่บอกรับประกัน5
้ โอ้ ครับ
ปีเราก็สบายใจ
โอ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าอันนี้คืออันที่แถมมาซื้ออันนี้แถมอันนี้อ่ะน้องมีก้านั่งไหมคะ
้ ซื้ออันนี้แถมอันนั้นเหรอ
ใช่มีก้านั่งไหมนั่งโอเคลงมาลงมาลงอ่ะ
อ่ะ ไหนลงมานั่งหน่อย อันนั้นเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพราะว่าตั้งแต่ที่เรารับลูกของเราเนี่ยออกจากโรงพยาบาลนะฮะผมให้นั่งแบบนั้นเลยแบบนี้ครับตอนนี้คือถ้าซื้ออันนี้แล้วเขาแถมอันนั้นเหรอ
มิก้า ใช่ก็คือถ้าซื้อตัวรุ่น Y Fix Pro เขาก็แถมรุ่น Rising Star ให้
แล้วถ้าผมบอกว่าลูกผมโตแล้วผมไม่เอาอันเนี้ย
อันนั้น ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรยูก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นส่วนลดได้
ก็คือซื้ออันนี้บอกไม่เอาอันนั้นก็คือได้ส่วนลดเพิ่ม
ก็คือ ใช่ เขาก็ลดเขา ก็ได้อันนี้เราก็จะได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกหรือว่าอยากจะเอาเป็นของแถมอย่างอื่นเนี้ยก็ไปดูที่ร้านเขา
อ๋อถือว่าดีมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่สนใจที่อยากซื้อนะครับผมก็ไปซื้อได้เลยที่ร้านปั๊มนมหรือว่า
นี่ ถูกต้อง
www.ปั๊มนม.com
ถูกต้อง
Facebook Line แอดก็ปั๊มนมเหมือนกันหรือว่าช่องทางออนไลน์ทั่วไปก็ปั๊มนมเช่นเดียวกันนะครับผม คำนี้นี่ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยคำว่าปั๊มนมครับ
นี่ เฮ้ยมิก้าหาย ใช่ เอาแอบลงไปแอบลงไปมันไม่ปิดให้แอบลงไป เดี๋ยวนั่งแล้วเดี๋ยวให้จูจุ๊บเลยนะ
นั่งแล้วเดี๋ยวให้จูจุ๊บเลย
โอ้ย เอาแขนเข้าไปหน่อยค่ะ
อันนี้ค่ะ
แล้วก็แขนเข้าไปทางนี้ค่ะแล้วน้องเอาตัวเข้าไปอีกหน่อยได้ไหมคะมันติดโป๊ะโผมากเลยค่ะ โอเค
เย้โอ้โหไหนทุกคนตบมือให้มีญ่าหน่อย
ว้าวเอามามิจะหยิบจูจุ๊บให้นะ ว้าว สุดยอดเลยเยี่ยมมาก
แล้วเราปรับเอนได้ไหมปรับเอน
ปรับเอนต้องใช้ต้องติดกระเบาะมันถึงจะปรับได้เพราะตอนนี้มันเหมือนมันไม่ได้มีอะไร
แบบนี้ดันเลย
อ๋อโอเค
อ๋อจุ๊บจุ๊บเอาจุ๊บจุ๊บเอาจุ๊บจุ๊บใช่ไหมคะ
จุ๊บไปอ่ะ daddy ไปวิ่งไปหยิบจุ๊บให้หน่อยค่ะมันมีให้มันมีไปหยิบเหรอคะมันมีใช้ daddy ไปแล้ว ให้ daddy ไปเอาแล้วค่ะ
รักแต่ดีไหมคะ รัก
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
เห็นไหมเวลาเขานอนเนี่ยตรงนี้ก็ support คอนอนก็ไม่เป็นอะไรไม่คอพับไม่คอพับ
เอาพูดเลยพูดเลย
ยังไม่ได้บอกเลยว่า
พูดเลยรีบพูดเลยรีบพูดเลย
ราคาเพราะว่าตอนนี้ราคาเขาลดจาก 50,000 กว่าบาทนะเหลือแค่ 15,988 บาทลดจาก 50,000 กว่าบาทแล้วก็ยังมีของแถมอีกหรือส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นรีบๆไปตำกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
subscribe ให้เด็กๆทั้งสองคนด้วยนะคะบ๊ายบาย